สงครามเวหา ปฏิบัติการทุกอย่างใช้เวลาเป็นวินาที เมื่อมิก 17 ผู้ด้อยสมรรถนะหาญสู้ F4 แฟนทอม ความย่อยยับจึงอุบัติ F4 ปีศาจเวหา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 39 AGM.45 ไซจรวดมหัศจรรย์ใต้ลำคลื่นเรดาร์ด้วยการยิงหรือเล็งเบื้องต้นเพียงคร่าวๆภายใต้รัศมีความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้นั้นระบบโฮมมิ่งสามารถบังคับให้จรวดเลี้ยวเข้าหาเป้าหมายได้เองราวกับมันมีชีวิตจิตใจพลังขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งเร่งความเร็วทะยานไปข้างหน้าโดยไม่มีพลังใดๆมาหยุดยั้งได้ ด้วยเวลาเพียงไม่กี่วินาทีอำนาจแรงอัดระเบิดขนาด100ปอนด์ก็มีโอกาสสำแดงเดชแผ่ศักดาทำลายสรรพสิ่งรอบข้างในรัศมี500เมตรให้พินาศย่อยยับ แสงไฟกลุ่มควันมีวัสดุหลายอย่างปะปนพ่นฟุ้งขึ้นสู่เบื้องบนพระเพลิงกองใหญ่ก่อตัวเริ่มจากภายในเขตอันจำกัดก่อนแล้วขยายวงกว้างลามกินเชื้อประเภทบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว ประชาชนชาวบ้านสัตว์เลี้ยงสัตว์เถื่อนรอดตายจากอำนาจระเบิดแต่ต้องมาตกอยู่ในกองเพลิงมีทั้งตายคาที่ทันทีทันใดและบาดเจ็บเล็กน้อยไปจนถึงสาหัสความโกลาหลโอลหม่านปรากฏไปทั่วเขตเมืองหลายต่อหลายคนเกิดความไม่แน่ใจว่าสหรัฐไม่โจมตีเป้าหมายบ้านเรือนแต่คราวนี้กลับ ทำการโจมตีเมื่อฉากการโจมตีครั้งแรกเกิดขึ้นฉากการโจมตีครั้งที่สองน่าจะมีเพราะเครื่องบินเหล่านั้นยังอยู่ทุกคนจึงคิดแต่หาแหล่งหลบซ่อนเครื่องบิน F มีอาวุธหลายอย่างจรวดระเบิดนาปาล์มปืนใหญ่ส่วน B-52 เท่าที่เคยเห็นมีระเบิดนาปาล์มอย่างเดียว หากอาวุธเหล่านี้ทยอยลงสู่เมืองซุกไห่เห็นทีจะไม่มีชีวิตใดเหลือรอดอีกทั้งไม่สามารถเดาใจเครื่องบินได้ว่าจะทำการโจมตีเมื่อไหร่อย่างไร ทหารเวียดนามเหนือตามจุดหรือฐานยิงต่างๆรับทราบข่าวศัตรูละเมิดคำสัญญาที่ให้แก่ชาวโลกที่ว่าจะไม่ทำลายเป้าหมายบ้านเรือนประชาชนจากวิทยุฐานยิงแซม2ในซุกไห่ทราบรายละเอียดความเสียหายและสภาพการหลังถูกโจมตีอย่างละเอียดปฏิบัติการของฝ่ายสหรัฐครั้งนี้เหมือนตีขนดหางพญานาคให้โกรธคำสั่งจากผู้บัญชาการใหญ่ป้องกันพื้นที่ส่งตรงถึงฐานแซม2ชุดยิงแซม7ปตอ85คาลิเบอร์ควบคุมการยิงด้วยเรดาร์และ35คาลิเบอร์ควบคุมการยิงด้วยพลประจำปืนยิงเครื่องบินศัตรูทุกลำที่เข้ามาในเขตรัศมีการยิงหวังผล สังหารเชลยศึกแล้วส่งข่าวให้ศัตรูรู้เป็นการแก้แค้นสรุปความเสียหายเมืองซุกไห่รายงานหน่วยเหนือเพื่อเตรียมยื่นประท้วง นำหลักฐานซากเครื่องบินออกข่าวประจานสหรัฐอเมริกาต่อชาวโลก รายการปฏิบัติข้อแรกได้รับการสนองตอบอย่างทันทีทันใดจากหน่วยกำลังรบในพื้นดิน บัดดลนั้นคลื่นเรดาร์ทั้งหลายที่เคยกบดานเก็บตัวเงียบพลันปรากฏออกมาอย่างพร้อมเพรียงทุกฐานยิงราวกับนัดหมาย ทั้งฐานที่มีเครื่องบินข้าศึกเกาะติดเป็นเป้ากับฐานที่ยังว่างเว้น ความลับที่เคยถูกปิดลับอย่างมิดชิด กลับถูกเปิดเผยออกมาจนสิ้น สถานีควบคุมลอยฟ้าถึงกับตะลึงงัน ดีใจ พอใจและคนหวาดเกรงจนพูดไม่ออก เป้าหมายมากมายที่ยิบด้านระดาษเหมือนดาวเกลื่อนฟ้าลำดับหมายเลขก่อนหลังไม่ถูกสำนึกจากส่วนลึกของพรานเวหาดังก้อง คล้ายมีคนตะโกนใส่รูหู เวียดนามเหนือมีปตอมากที่สุดในโลก ระบบการใช้ปตอของเวียดนามเหนือดีที่สุดในโลก นี่กระมังคือข้อยืนยันคำกล่าวนั้น ทัชมาสิกเงียบไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ หลังจากระงับวิทยุกับแฟนทอมอัลฟาโดยไม่มีการบอก กระทั่งเสียงของฝ่ายนั้นดังซ้ำขึ้นมาด้วยความหมายของการทวงสัญญา ทัชมาตกลงนะว่า rescue สลัดลูกเรือซันนี่เบิร์น สถานีควบคุมลอยฟ้าสะดุ้งเฮือกใหญ่ พนักงานข้างกายสะกิดแรงๆให้ตอบคำถามหรือสั่งการกรณีเรดาร์เริ่มเปิดเผยที่ตั้ง ได้สติจึงรีบตอบ คอยก่อนอัลฟาแฟนทอมเรดาร์เดินเครื่อง รายละเอียดมากมายจนทัชมาซิกแจ้งรายละเอียดไม่ถูก สำเนียงคำพูดเร็วปรือจนแทบฟังไม่ทัน แต่กระนั้นปีศาจเวหาก็ยังอุตส่าห์รู้เรื่อง สัญชาตญาณพรานเวหา ผู้มีทักษะในยุทธเวหาระงับความคิด เตรียมสั่งการมิกแคปนำบิ๊กบอมเบอร์บินกลับฐานบินอุตภเปาอย่างกระทันหัน รวบรวมความสนใจทั้งปวงมายังข่าวใหม่ พร้อมคำถามครั้งเดียวตรงเป้า แจ้งเป้าหมายหมายเลขแฟนทอมด่วน สถานีควบคุมลอยฟ้าเข้าใจความหมายของคำสั่งที่ว่ามานั้นดี พอรู้อยู่ก่อนแล้วว่าแฟนทอมหมายเลขใดกำลังประกบเกาะติดฐานเรดาร์ใดบ้าง ยังไม่ทันได้ให้คำตอบ เพราะยังตัดสินใจสรุปความร่อแหลมหรือเปรียบเทียบความเข้มข้นในการตรวจจับของเรดาร์ต่อเป้าหมายเครื่องบินไม่ได้ว่า จุดไหนรุนแรงกว่า ซึ่งต้องทำการโจมตีจุดนั้นเป็นอันดับเร่งด่วนสุด เสียงแฟนทอมอัลฟายังเรียกซ้ำมาอีกเหมือนเจตนาเตือน ทัชมาเร็วทุกวินาทีมีค่า เป้าหมายไหนสั่งการด่วน ในซุกไห่มีอีกไหมพิกัดที่แฟนทอมกำลังเกาะประกบใช่หรือเปล่า แฟนทอมอัลฟายิงคำถามรัวยิบรวดเดียว4คำถาม ทัชมาซิกยังเปรียบเทียบระยะสูงของเครื่องแต่ละลำไม่เสร็จพริบตานั้นจุดสัญญาณคลื่นบนจอเรดาร์ทางทิศ8นาฬิการะยะสูง 8,000 ก็มีเหตุต้องสงสัยเกิดขึ้น สิ้นเสียงสั่งการทางวิทยุจากหน่วยบัญชาการใหญ่ในพื้นที่ ถึงหน่วยยิงอาวุธต่อสู้อากาศยานในพื้นที่ทุกประเภท ฐานยิงแซม2มีความพร้อมอยู่นานแล้ว นับตั้งแต่เป้าหมายปรากฏตัวครั้งแรกกระทั่งได้รับคำสั่งพลประจำฐานยิงเดินเครื่องเรดาร์ปล่อยให้ทำงานฟรีไม่ถึง10วินาที ความพร้อมที่พร้อมอยู่แล้วกลับพร้อมยิ่งขึ้น พร้อมกับจังหวะเป้าหมายหันท้ายท่อไอเสียมาหา เตรียมเชิดลำขึ้นสูงพอดิบพอดีราวกับพระเจ้าเข้าข้างแซม2ปะทุขึ้นทะยานสู่ท้องฟ้าตามหลัง โดยมีเรดาร์ lock on เป้าหมายจับศูนย์กลางรังสีความร้อนไว้ได้ลำตัวจรวดขนาดใหญ่แล่นตรงดิ่ง เพิ่ม speed ความเร็วขนาด2มัคด้วยอัตราเร่งเร็วจีทวีเข้าหาเป้าหมายแล้วระเบิดตัวเองเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สถานีควบคุมลอยฟ้ารู้ช้าไปเสียแล้ว ทันทีที่รู้ว่าสัญญาณคลื่นสะท้อนที่แตกกระจายนั่นก็คือเลสตาทรีพอตเตอร์เครื่องบินตรวจการบนระยะความสูง 8,000 การไต่เพดานใกล้ถึง 9,000 ต้องพบจุดจบกลายเป็นเหยื่อสังเวยรายแรก สนองอุดมการณ์ป้องกันแผ่นดินถิ่นประเทศตัวเองของเวียดนามเหนือยังไม่มีทางเลี่ยง ป้องกันตัวหรือตอบโต้สถานีควบคุมลอยฟ้าถึงกับชาว่าไปทั่วไขสันหลัง ตัดสินใจอะไรไม่ถูกเอาดื้อๆแวมไพร์1 Thundership ชะตาไม่ถึงคาด เพราะบินสูงกว่าราวๆ 5,000 บนเส้นเล็งเดียวกัน แม้ตัวเองถูกเรดาร์ lock on ด้วย แต่เลสตาอยู่ใกล้กว่า รังสีความร้อนจึงเข้าระบบ homing ยิ่งกว่า ผลก็คือรับเคราะห์ก่อน นักบิน F Fighter ตัดสินใจฉับไวหักเครื่องออกข้างรวดเดียว 180 องศา พร้อมกับลดระดับเพดานลงต่ำ โดยไม่ได้มุ่งหวังแน่นอนว่าต้องลงไปเท่าใด ตั้งใจครั้งแรกเพียงขอลงต่ำเพื่อหลบรัศมีคลื่นเรดาร์ฐานนี้เท่านั้น มือกดคันบังคับดึงเครื่องต่ำลงเรื่อย ต่ำลงไปอีกจนถึงระยะเลี่ยยอดไม้จึงดึงหัวขึ้นทำการบินระดับความเร็วสูง ชาร์จตัวมุ่งทางทิศ 6 นาฬิการ่องใต้ แฟนทอมอัลฟาเสียวปราบถึงปลายเส้นโลหิตเมื่อเห็นกับตาว่าเลสตาพอตเตอร์ตรวจการต้องพบจุดจบอย่างน่าอเนจอนาถนักบินคงเผลอไผลไปชั่วครู่คาดไม่ถึงว่าบริเวณนั้นมีฐานยิงแซม2เพราะไม่มีข่าวมาก่อนไม่ได้รับการแจ้งเตือนจากทัชมาซิกหรือไม่มีเรดาร์ค้นหาทั้งหน้าและท้ายทุกอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งจึงกลายเป็นความไม่พร้อมและถูกทำลายนักบิน F-Fighter รีบเรียกสติกลับคืนร่างอย่างรวดเร็วสายตาคมกริบเยี่ยงเหยี่ยวเวหามองเห็นประกายไฟบนพื้นขนาดใหญ่โตน้องๆหรือเท่ากับประกายไฟตอนเลสตาระเบิดสมองสั่งงานทันทีโดยไม่ต้องคิดรอรายละเอียดหรือคำชี้นำใดๆจากทัชมาซิกสรุปความเป็นไปได้ของเป้าหมายเปรียบเทียบรูปแบบของที่ตั้งอาวุธว่าพิกัดฐานยิงแซม2ตัวจรวดจริงๆกับพิกัดฐานเรดาร์ควบคุมการยิงอาจตั้งห่างกันถึง100 เมตรทั้งนี้แล้วแต่ข้อจำกัดของภูมิประเทศกับระยะยิงจากตำแหน่งบนท้องฟ้าถึงจุดประกายไฟซึ่งแท้จริงก็คือพิกัดตัวจรวดราวๆ 25,000 ฟุตจากตัวจรวดถึงเรดาร์เป็นง่ามมุมขนาดเล็กมากกรณีนี้ถือว่ายังอยู่ในห้วงรัศมีความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้ AGM สามารถเลี้ยวไปเองได้ เพียงเสี้ยวของเสี้ยววินาที F4 Phantom หมายเลข1หักหัวเปลี่ยนมุมเส้นแนวบินไม่มากสร้างเส้นเล็งโดยประมาณขึ้นมาแล้วกดไกปล่อยจรวดอากาศสู่พื้นระบบมหัศจรรย์ทันที AGM Lock On คลื่นเรดาร์ได้เรียบร้อยตั้งแต่หลุดพ้นจากแหล่งเป็นระยะทางไกลเท่าใดไม่ทราบปีศาจเวหาหมายเลขหนึ่งละสายตาจากเป้าหมายทางพื้นดินหันมาตรวจคลื่นสัญญาณในจอเรดาร์เพื่อค้นหาตำแหน่งที่วางตัวของแวมไพร์หนึ่งซึ่งเห็นแวบๆลงไปทางใต้ของพื้นที่เป้าหมายก่อนกดไกปล่อย AGM เพียงนิดเดียวสักครู่จึงเห็นว่าห่างไปแล้วเกือบ20 กิโลเมตรจึงวิทยุตามทันที แวมไพร์วันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีปัญหาอัลฟาไม่ต้องห่วง สั่งแฟนทอมส่ง AGM เร็ว แฟนทอมอัลฟานึกขึ้นมาได้ กรณีแวมไพร์วันนั้น น่าจะพ้นรัศมีการตรวจจับด้วยเรดาร์ไปแล้ว การกลับขึ้นสู่เพดานบินสูงอีกครั้งคงไม่มีปัญหา เพราะหากรู้ตัวล่วงหน้าแล้วใช้เรดาร์ค้นหาท้ายช่วยตัวเอง จึงหันมาหาทัชมาซิก ทัชมาซิกคืบหน้าถึงไหนทำไมไม่สั่งการแฟนทอมทุกคนพร้อมอยู่แล้ว ยังไม่มีคำตอบช็อตเดิมสายควันสีขาวนวลอมเทาพ่นออกมาทางท้ายวัตถุสีดำลำตัวยาวแต่เล็กพุ่งดิ่งลงล่างสู่พื้นดิน อัลฟาละสายตาดูภาพสัญญาณคลื่นในจอเรดาร์พร้อมๆกับวิทยุถามไปถึงแฟนทอมผู้ปล่อยจรวดนั้น ฟล็อกทอตชัวร์แค่ไหน เดี๋ยวรู้ถือสูตรเดียวผู้ฝูง โอเคคาดว่าเรดาร์ทุกฐานเดินเครื่อง ขณะที่อัลฟาบินระดับจาก 1 ไป 7 นาฬิการะยะสูง 25,000 กับฟล็อกทอตบินจาก 9 ไป 3 นาฬิการะยะสูงน้อยกว่าราวๆ800 ถึง 1,000 ฟุต ทั้งสองจ้องมองภาพเบื้องล่าง เตรียมตรวจผลงาน AGM จรวดวิ่งตรงตามทิศเล็งเบื้องต้น ต่อจากนั้นหัวจรวดเริ่มเบนทิศออกขวา 5 องศา ก้มต่ำ 2 องศา สายควันพ่นหนาขึ้นกว่าเดิม เจ้าของผู้ทำการยิงตรวจอัตราเร็วในจอเรดาร์ด้วยสีหน้ายิ้มกระยิม เห็นชัดๆว่านี่คือนิมิตหมายของการค้นพบเป้าหมาย ระบบ homing lock on คลื่นเรดาร์ได้แล้ว สนิทชิดแนบนิ่งยิ่งกว่าสิ่งใดๆ ประกายไฟขนาดใหญ่พุ่งพวยขึ้นมา อัลฟาเตรียมสอบถามทัชมาเรื่องการยังอยู่หรือหายไปของคลื่นเรดาร์ฐานนี้ พลันเสียงจากทัชมาดังมาก่อน เดลต้า 10:50 องศา ยิง สั่งการถึงแฟนทอมหมายเลข 4 มีรายละเอียดที่รู้กันอยู่ก่อนว่าทางทิศนั้นของเดลต้าให้ปักหัวลง 50 องศา คือทิศทางเล็งเบื้องต้น ณ พื้นดินจุดนั้นมีคลื่นเรดาร์กระจายรอรับ AGM แฟนทอมอื่นๆพลอยเงียบฟัง เพื่อเปิดช่องว่างข่ายสื่อสารให้สถานีควบคุมลอยฟ้าสั่งการ แฟนทอมเดลต้าไม่มีการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแม้เพียงคำน้อย ยังไม่ได้ทวนคำสั่งทราบ พลันหัว F4 หันไปทางทิศนั้นเสียแล้ว นักบินกดหัวดำลงอย่างรวดเร็วราวกับไม่ต้องการให้ตำแหน่งปัจจุบันห่างไกลจากเป้าหมาย เกรงจะเสียเวลาพริบตาเดียวก็กดไก่ปล่อย AGM ทันที จรวดไต่ลำคลื่นเรดาร์ยังทำงานเป็นปกติ ทุกท่วงท่าลีลาท่าทางในการพุ่งเข้าหาเป้าหมายถูกต้องตามทฤษฎีที่วิศวกรออกแบบกำหนด ทัชมาซิกเฝ้าจับตามองดูการทำงานของมันด้วยสัญญาณคลื่นในจอเรดาร์พร้อมกับสำรวจจุดต่อไปสำหรับแฟนทอมเอ็กโคระหว่างรอผลคำนวณจากเครื่องคอมพิวเตอร์คิดมุมยิงดำเมื่อ F4 ต้องย้ายตำแหน่งจากบนอากาศปัจจุบันไปข้างหน้าด้วยความเร็ว 320 ไมล์ต่อชั่วโมงว่าควรจะออกมาเท่าไหร่พลันเสียงคำถามจากแฟนทอมอัลฟาดังขึ้น ทัชมาทุกลูกได้ผลแค่ไหน จุดไหนมีคลื่นเรดาร์อีก สถานีควบคุมลอยฟ้ารับทราบคำถามในวิทยุตอบสั้นๆคำเดียวว่าคอยระหว่างรอผลคำนวณสายตาสำรวจสัญญาณคลื่นตามแนวขอบจอเรดาร์เห็นฝูงบิน F-105 แวมไพร์ตีห่างตามผู้บังคับฝูงลงใต้โดยลูกฝูงดึงเครื่องขึ้นสู่เพดานสูง 35,000 ฟุตในขณะที่ผู้บังคับฝูงยังอยู่ที่ระยะ 1,000 สูงกว่ายอดไม้เล็กน้อยทั้งสองฝ่ายอยู่บนพิกัดแนวดิ่งเดียวกัน ฝูงบิน B-52 Big Bomber กำลังมุ่งหน้าขึ้นเหนือระยะสูง 40,000 เร่งอัตราเร็วเต็มที่ต้องรีบตัดสินใจสั่งการด่วนที่สุดถึงหน่วยบินแวมไพร์ แวมไพร์มิกแคปซันนี่ด่วนที่สุดด่วนที่สุด เส้นทางบินคนละมุมโลกแฟนทอม F4 ยังติดพันแซม 2 แต่บิ๊กบอมเบอร์ต้องบินเดี่ยวไม่มีใครคุ้มกันหากปล่อยเวลาผ่านไปอีกเพียง1นาทีความเร็วของ F-Fighter กับ Big Bomber จะทำให้ทั้งสองห่างกันยิ่งขึ้นถึงเวลานั้นการย้อนกลับเข้าคุ้มกันต้องใช้เวลาถึง12นาทีในขณะที่มิกจากสนามบินฟุกเย็นใช้เวลาเพียง6นาทีบวกด้วย2นาทีสำหรับเวลา lock on target เชื่อว่า Big Bomber เสียท่าแน่ แวมไพร์2ทราบแวมไพร์3ทราบแวมไพร์4ทราบแวมไพร์1 escort แล้วตามไปทราบ Thundership หมายเลข23รับทราบแล้วหักหัวกลับ180องศาติดเครื่องสันดาปท้ายทะยานไปข้างหน้ามุ่งสู่ทางทิศตรงข้ามกับเส้นทางบินนักบินตรวจสัญญาณคลื่นค้นหาตำแหน่งบิ๊กบอมเบอร์เป็นการเร่งด่วนแวมไพร์หมายเลข1ทราบข่าวจากวิทยุไม่ได้ขานตอบสัญชาตญาณนักบิน F-Fighter ถูกปลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วใหญ่มามัวแต่กลัวแซม2หรือปตออื่นๆอยู่ใหญ่เล่าเมื่อตัวเองก็มีความเร็วความคล่องแคล่วปราดเปรียวพร้อมอุปกรณ์เครื่องช่วยอยู่พร้อมมูลหากรายการสูญเสียต้องเพิ่มจำนวนด้วย B-52 ต่อจากรายการสูญเสียที่ผ่านมาอาจต้องเสียใจมากขึ้นนักบินคำนวณเวลาด้วยตัวเองถูกต้องตรงตามแนวคิดของสถานีควบคุมลอยฟ้าแล้วตัดสินใจดึงเครื่องทะยานขึ้นสูงทำมุมเกือบ90องศาควงสว่านเป็นวงรัศมีกว่า100เมตรเพื่อเบี่ยงเบนระบบตรวจจับของเรดาร์ ไม่ถึง5วินาทีเครื่องยนต์ติดสันดาปท้ายก็สามารถนำ F-Fighter ขึ้นรักษาระดับเพดาน 25,000 ฟุตจากนั้นก็ทะยานไปถึง 35,000 ฟุตได้เรียบร้อยโดยไม่มีท่าทีวี่แววว่าแซมใดๆจะตามมาราวีภารกิจมิกแคปแก่ B-52 แทนที่ F4 Phantom จะเริ่มในเวลาไม่ถึง3นาทีข้างหน้านี้หากมิก 19 เครื่องใดติดเครื่องเตรียมแท็กซี่บนรันเวย์แล้วคงต้องเบรกกระทันหันยกเลิกแผนพิชิตศัตรูอย่างแน่นอน